สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
มาต่อเรื่องเศรษฐกิจ พี่ฟองเขียนเอาไว้นะคะว่าทั้งปีเศรษฐกิจเจอแรงบีบ ต่อให้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่มาพร้อมโอกาสทองของการเร่งปฏิวัติใหญ่แบบก้าวกระโดด หาทางหลุดจากกับดักรายได้ ปานกลาง
เออเราติดประเทศกับดักรายได้ปานกลางมาสามสิบกว่าปีแล้ว
อืม
ไม่มีตัวเลขให้นะคะมันไหวมาก
ค่ะ
เออแล้วก็พี่ฟองก็เขียนไว้ในไทยโพสต์เนี่ยบอกว่าตั้งแต่กรกฎาคมหกห้าถึงกรกฎาคมเจ็ดสองเราต้องปฏิวัติด้านเศรษฐกิจ
อืม
ถ้าเราทำได้ดีเราจะหลุดจากประเทศรายได้ปานกลางแต่ว่าเรายืนอยู่หน้ากำแพงพระนครกรกฎาคมเจ็ดสอง
อื
เราจะถามว่า
ม
เศรษฐกิจของประเทศมาถึงจุดนี้ได้ยังไงน้องเอถ้าเราทำได้ดีเราจะหลุดแต่ถ้าเราทำได้ไม่ดีล้มลุกคลุกคลาน
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้รับรองว่าเศรษฐกิจไทยเจอแรงบีบตั้งแต่ต้นปี
ค่ะ
มันจะมีเรื่องขาดแคลนมันจะมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นไม่เขาก็เรา
ค่ะ
เช่นในอดีตเนี้ย โอเปกเคยขึ้นน้ำมัน สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เกิดออยช็อค
อืม
เห็นไหมพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์คุณเกษมจติกวณิชต้องไปวิ่งหาน้ำมันเข้าประเทศ
ค่ะ
มันจะบีบให้พวกเราหน้าเขียวหน้าเหลืองเกิดจากเขาเราไม่ผิดแต่เราไม่มีน้ำมันเราขาดแคลนน้ำมันตอนเย็นเราต้องปิดไฟนี่ทำข่าวแล้ว
อืม ค่ะ อืม
แถลงปิดไฟตอนเย็นเพื่อที่จะให้คนประหยัดน้ำมันปลา
ค่ะ
ซึ่งแรงบีบที่จะรอเกิดต้นปีเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเลยนะ มันจะบีบให้ลงมือปฏิวัติ
อ
ไม่ใช่ทำแบบเดิมคือแจก
ื ม อืม
ถ้าเมื่อไหร่ใครแจก นั่นแหละพวกคุณทำแบบเดิมแล้ว
อืม
มันไม่ได้ปฏิวัติใหญ่ด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ
มันจะต้องปฏิวัติโครงสร้าง
อืม
โครงการใหญ่ๆต้องเกิดเพราะว่าปีใหม่เนี่ยมันจะเอื้อต่อการเกิดโครงการใหญ่ๆของประเทศมาก
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามถ้าแจกนะคะยังแจกอยู่เหมือนเดิมตำน้ำพริกละลายแม่น้ำจบเลยน้องเอ
อืม
ขอให้สังเกตจุดนี้เพราะฉะนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นปีของมืออาชีพด้านเศรษฐกิจ
ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
เอ้ยขออภัย สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ค่ะ
เป็นปีของการมืออาชีพทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
ไม่ใช่มือสมัครเล่น
ค่ะ
ขอทีมเศรษฐกิจมืออาชีพ
ค่ะ
ไม่ใช่มือสมัครเล่นต้องระดับเนี่ย สนออุณากูล
อ
เอ่อต้อืงระดับ
ม
เรืออากาศโทสุรีมหาสันทนะ
อืม
เอ่อระดับ ขุนคลังของ บิ๊กตู่ท่านอะไรนะเดี๋ยวนะเอ่อเดี๋ยวนะอืม
คุณชายปรีดียาธรหรือเปล่า?
โนนไม่ไม่ไม่ที่อดีตเลขาสภาพัฒน์เก่าขออภัยคิดชื่อท่านไม่ทัน
ค่ะ
ต้องระดับเซียนเหยียบเมฆ
ค่ะ
ไร้ร่องรอย
อื
แล้วก็ต้องฝีมือเรียกกันว่ากระบี่อยู่ที่ใจอ่ะ
ม อื ม
แบบลี้คิมฮวงหรืออาหุยเลย
อื
ต้องเอามืออาชีพมาทำไม่ใช่เรื่องของมือสมัครเล่นไม่ใช่วาระของการแจกแต่ว่าถ้าจะแจกต้องเพื่อความอยู่รอดเช่นเห็นด้วยกับคนละครึ่ง
ม
แต่ว่าไม่เห็นกับการเริ่มหาเริ่มหาเสียงเรื่องแจกกันอีกแล้ว
อา อืม ๆ
นั่นคือการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำและไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างทางเศรษฐกิจ แล้วโครงการใหญ่ควรจะเกิด
เนี่ยพอ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า เช่นอ้าว ในอดีตเคยเกิด
ค่ะ
ป๋าเคย มันใหญ่ขนาดนำแก๊สจากอ่าวไทยมาใช้อะ
อืม โชติช่วงชัชวาล
ชดช่วงชัชวาลป๋าหมุนเปิดแก๊สมาใช้
อืม ป๋านี่คือหมายถึงป๋าเปรมอืม
ป๋าเปรม เอามาลงเอาเอาแก๊สมาใช้โรงไฟฟ้าพระนครเหนือแล้วป๋าก็พูดประโยคอมตะนิรันดร์การว่าต่อไปนี้ประเทศไทยโชติช่วงชัชวาล
ค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ
แล้วก็นำพวกเราเข้าสู่ประเทศที่พัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ
อืม
มันต้องระดับนั้นต้องก้าวก้าวกระโดดแต่อย่าถามพี่ฟองเพราะว่าไม่มีความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์สักเท่าไหร่
ค่ะ อืม
เนื่องจากว่าเรียนเศรษฐศาสตร์หนึ่งก็หลายครั้งกว่าจะผ่าน
อุ๊ย แต่ลูกสาวนี่มาทางนี้เลยนะ ใช่ไหม
มัน คนละหัวกัน
ล ลูกสาวนี่เก่งมาก พี่ฟองพูดมาถึงตรงนี้เนี่ย อดจะพูดถึงการเมืองไม่ได้นะ เพราะพี่ฟองก็เขียนเอาไว้นะคะท่านผู้ชม
แต่ว่านิดหนึ่งอีกเศรษฐกิจน้องเอ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าทำได้ดีอ่ะถ้าได้ทีมเศรษฐกิจมา
อืม
ซึ่งคาดว่าจะทำจะทำได้บวก ก่อนจะไปการเมืองทีมเศรษฐกิจน่าจะทำได้บวกเพราะว่าตลาดหุ้นมีโอกาสสนองตอบ
ค่ะ อา
ต้องทำสถิติด้านใดด้านหนึ่ง สถิติใหม่น้อง ตั้งแต่ยี่สิบตุลาถึงสิ้นปี
อืม
แล้วก็เราจะได้เห็นปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบที่เศรษฐกิจเราจะเริ่มเริ่ม
ค่ะ โอ้นี่
เริ่มโงหัวขึ้น
นี่ นี่ นี่มองไม่ใช่แค่ปีนี้นะ มองไปปีหน้าเลยนะ เจ็ดศูนย์
เศรษฐกิจมันต้องเรื่องยาวน้องเอ
อืมใช่
มันต้องมืออาชีพเอ่อแล้วก็ฟังนะคะเอ่อชาวตลาดหุ้นทั้งหลาย
ค่ะ
ยี่สิบตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าถึงสิ้นปี เราจะได้เห็นตลาดหุ้นทำสถิติด้านใดด้านหนึ่งไม่รู้อะไรเท่านั้นแหละ
อืม อื
เอ่อ
ม ด้านไหนสักด้านหนึ่งอะ
เอ่อคงคึกคักคงคึกคักยอด
ด้านดีใช่ไหมพี่ฟอง
เซ็ตใหม่อาจจะ
อ๋อ
เอ่อใหม่หรือว่าเอ่อมูลค่าการซื้อขาย
อืม
สูงสุดหรือว่าเคยมีอ่ะซื้อขายมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยบัดไม่รู้แต่ต้องมีสถิติด้านใดด้านหนึ่งที่บวกออกมาให้เรา
ค่ะ อื ม หรืออาจจะ All time High อะไรสักด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เห็น ด้านใดด้านหนึ่ง แล้วก็เราจะได้เห็นเศรษฐกิจเราจากการลงมือปฏิบัติครั้งนี้ด้วยความทุกข์ยากเนี่ยนะ
ค่ะ
ที่ไม่ใช่แจกอย่างเดียวเนี่ย
อืม
เราจะได้เห็นยี่สิบเอ็ดเมษายนเจ็ดสิบเป็นต้นไป
อา